สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรคะพี่การ์ด
Today we're going to make the Totoro cake roll นะครับ
The Animation เนาะ
ครับ
โอเคค่ะ เราไปดูนะว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างโอเคนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ปริ้นตัว pattern ของเราออกมานะคะ ตัวโทโทโร่นะคะ น่ารักไหม
อืมน่ารัก
แล้วก็เอาออกมาสัก4ลายนะคะ แล้วเราก็เตรียมกระดาษที่จะลองอบนะคะ แล้วก็ตัวถาดเราก็ใช้
อืม
33.5 คูณ 24 เซนติเมตรนะคะ
อือฮึ
โอเคค่ะ อันนี้ก็คือส่วนผสมของตัว batter ที่เราจะทำลายนะคะ เราก็เอาทุกอย่างเนี่ยมารวมกันนะคะขั้นตอนแรกเราก็ใส่เนยก่อนนะคะ เอาเนยขาวลงไปค่ะ แล้วก็ใส่แป้งลงไปนะคะ แป้งเค้กค่ะ โอเค เราก็การผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่เราได้ตัว batter ที่จะทำลายกันแล้วนะคะ เราก็แบ่งออกมาหน่อยนึงนะคะ เป็น2สีนะคะ คือเป็นสีเทา เราจะทำสีเทา สีดำ แล้วก็สีขาวนะคะค่ะ เดี๋ยวเราก็เหยาะสีดำนะคะ เพื่อที่เราจะทำในส่วนของตากับจมูกแล้วก็หนวดนะคะ ส่วนตรงนี้จะทำเป็นสีเทานะคะ เพื่อที่เราจะทำในส่วนของตรงพุงของน้องนะคะ ส่วนสีขาวนะคะ เราก็จะเอาไว้ใช้ในส่วนของที่เป็นพุง ถ้าสีเทาแล้วก็ใส่ลงไปนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก เราก็ใช้ Food Coloring Gel นะคะโอเค แล้วก็ทำการ mix เลยอันนี้สีขาวนะคะ ใส่ลงไปโอเค จากนั้นเราก็จับใส่ถุงนะคะ โอเคค่ะ เราก็ได้ลายแล้วนะคะ เราก็จะจับวางในแนวนี้นะคะ แล้วเราก็ นำ สีดำก่อนเลยนะคะ ทาส่วนตาก่อน ตากับจมูกนะคะ สีดำแล้วก็หนวด
Okay.
เสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้ตัวโทโทโร่ คาวาอิ
かわいい。
แล้วก็ไปแช่ในตู้เย็นไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำตัวเนื้อแป้ง
Mm-hmm.
cake roll กันค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเราก็มาทำตัวแป้ง cake roll กันนะคะ เราก็เริ่มด้วย ร่อนแป้งก่อนนะคะ เราใช้แป้งเค้กนะคะ ใส่ไปกับผงฟูก่อนนะคะ ร่อนไปด้วยกันเลย นะคะหลังจากนั้นเราก็แยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ ใช้อย่างละ5ฟองนะคะ เราก็ทำการผสมไข่แดงนะคะ นำใส่เอาน้ำมันนะคะ ใส่ก่อนเลยค่ะ ใช้น้ำมันพืชนะคะ อันนี้เราใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ แล้วก็ตามด้วยนมนะคะ แค่นมสดค่ะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำส่วนผสมของแป้งกับผงฟูที่เราร่อนเอาไว้นะคะนำมาร่อนลงไปใน ตัวไข่แดงส่วนผสมเลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็ใช้สีดำเหมือนเดิมนะคะทำตัวเนื้อแป้งให้เป็นสีเทานะคะ โอเคค่ะ ต่อไปก็เป็นการปั่นไข่ขาวนะคะ ค่ะพอไข่ขาวเริ่มขึ้นฟองนะคะ เราก็ใส่ตัว cream of tartar ลงไปนะคะ ประมาณ ครึ่ง spoon ค่ะ
Oh, this tartar.
ใช่ค่ะ อันนี้คือจะทำให้ตัวโฟมไข่ขาวเนี่ยอยู่ตัวนะคะ แล้วก็จะทำให้ตัวเค้กไม่ยุบค่ะ โอเคเราก็ได้แล้วนะคะตัวเมอแรงที่เราเตรียมเอาไว้ หลังจากนั้นเราก็นำมาใส่กับตัว ไข่แดงที่ผสมสีแล้วนะคะ โอเคเราก็ได้แล้วนะคะตัวเนื้อหลังจากนั้นเราก็นำตัว pattern นะคะ
<laughs> น่ารัก
ที่เราเตรียมแช่ตู้เย็นเอาไว้เข้าไปในตู้อบ ประมาณ
น่ารักน่ารัก
ครึ่งนาทีนะคะ โอเคค่ะแล้วก็เอาออกมานะคะ จับวางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวจะได้รอด้านนี้เนาะค่ะหลังจากนั้นเราก็เทตัวแป้งลงไปเลยนะคะ โอเคหลังจากนั้นเราก็เอาเข้าตู้อบเลยนะคะ โอเคเราก็ได้แล้วนะคะ เราก็นำมาคว่ำนะคะ
น่ารัก
<laughs> น่ารักไหม เราก็ค่อยๆแกะนะคะ โอเคหลังจากนั้นเราก็มาทำครีมกันนะคะเทครีมลงไปเลยนะคะประมาณ200 มิลนะคะก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ เราใช้แค่ประมาณ2 สปูนนะคะไม่ชอบ ถ้าใครอยากได้หวานมากก็เติมไปได้ค่ะ ก็ใส่กาแฟที่ผสมน้ำลงไปนิดนึงนะคะเพื่อความหอมเพื่อทำเป็นไส้กาแฟค่ะหรือว่าถ้าใครอยากจะทำเป็นกลิ่นอื่นเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่เราก็ใส่ลงไปได้ค่ะ โอเคได้แล้วนะคะ โอเคจากนั้นเราก็กลับด้านนะคะเพื่อจะทาครีมนะคะ ไปเราก็ทำการม้วนนะคะ ลองเลย
น่ารัก Can you see how soft it is? Like a sponge bit.
อืม nice sponge
อืม
ใส่หัวนี่คือ
อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
อืม
อืมโพโทโทโร่
อืม
อ่ะ
อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ